ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้ทุกคนที่อยู่ผมเดอะเรกแห่ง rexinggunner กันอีกเช่นเคยกันอีกเหมือนเดิมนะเกมวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Beware The Wolf หรือว่าเกมล่าคนลวงกันใน part ที่ 11 แล้วนะฮะแหม่เดินทางเข้าสู่เลข 2 หลักแล้ว <laughs> จริงๆก็เดินทางเข้าสู่เลข 2 หลักตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วล่ะนะแต่ก็นั่นแหละโอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมตอนก่อนก็สามารถไปรับชมกันได้นะฮะที่ playlist ผมก็จะแปะ playlist ไว้ที่การ์ดอะไรประมาณนั้นแต่สนใจก็ลองกดเข้าไปรับชมกันได้นะโอเค มาเล่นต่อเลย ความเดิมตอนที่แล้วนี่รู้สึกว่าเราจะมาเข้าค่ายนะฮะจากกิจกรรมของฟ้าใสที่ได้จัดให้เรานะฮะเข้าค่ายพักแรม นี่ก็ลูกเสือเป็นเวลากี่วันจำไม่ผิดน่าจะ2วันนะฮะ แล้วก็ สิ่งที่เราจะได้รับก็คือไม่ใช่จะได้รับสิสิ่งที่เราจะต้องไปตามหาก็คือแผ่นซีดี แผ่ <coughs> นซีดีลับแผ่นที่2นะฮะ ซึ่ง เป็น item drop นะฮะ <laughs> เราก็ต้องไปหา แล้วก็ยังมีของแถมอีกก็คือเป็นเหมือนประวัติข้อมูลของคนอื่นๆนะฮะ ก็คือมันอยู่ในแผ่นซีดีที่เหลืออีก10แผ่นนะก็รวมกับแผ่นซีดีลับก็เป็น11แผ่นที่เราจะต้องไปตามหานะก็โดยที่ เราจะต้องมาเข้าค่ายนี่เล่นนะโอเคมาเริ่มต่อเลยณเวลา 16:30 น.หรือว่า 4:30 น.ถูกแล้ว <laughs> ณบริเวณจุดตั้งแคมป์ เอาละพวกเราจะตั้งแคมป์กันที่นี่นะที่นี่อยู่ไม่ห่างจากน้ำตกมากและไม่ห่างจากบริเวณรั้วไฟฟ้าที่มีอันตรายพอสมควรน่าจะเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุดละอะไรวะ <laughs> ที่อาจจะมีอันตรายพอสมควรอ๋ออยู่ใกล้กับรั้วนะอยู่ใกล้กับรั้วไฟฟ้าพอดี เป็นรั้วที่เอาไว้ กันไม่ให้พวกสัตว์อะไรพวกนั้นนะ ขี้เกียจอธิบายไว้ ใครที่งงก็คือก็ไปดมแล้ว <laughs> ไปชมตอนก่อนๆได้นะไปชมตอนก่อนหน้านี้นะจะได้เข้าใจนะผมอธิบายไม่ค่อยเก่งอธิบายอาจจะผิดพลาดหรืออาจจะงงนั่นแหละพูดนอกเรื่องกันแหละ ก็ไปนอกเรื่องนะ โอเคเดี๋ยวในเรื่องจะไปเดินเรามาจดจ่อกับ ตอนนี้ดีกว่านะถ้าอย่างนั้นพวกเราเริ่มจัดการเลยแล้วกันเดี๋ยวจะค่ำซะก่อนนะ จัดการนี่แค่อ๋อตั้งแคมป์ <laughs> เพิ่งบอกเมื่อกี้ลืมเร็วอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไปหาไม้มาทำกองไฟนะจ๊ะ เดี๋ยวมุกจะไปช่วยหาด้วย <laughs> ยังไม่ถอดหน้ากากอีกเลยเนี่ย นี่เธอยังไม่ถอดหน้ากากนี่อีกเลยเนี่ยมุก แม่งเลย นี่ก็พวกหน่วยคอมมานโดทุกคนช่วยกันทำงานแล้วก็ทำงานคนละไม้คนละมือผู้ชายกางเต็นท์และจัดการเลือกสถานที่ต่างๆผู้หญิงเดินรอบๆหากิ่งไม้แห้งและก้อนหินเพื่อทำกองไฟ ก็ ทำ นั่นแหละแคมป์ไฟตอนเย็นนั่นแหละนะ และเวลาผ่านไป1ชั่วโมงทุกอย่างดูจะเข้าที่เข้าทาง เงานี่คุณ พวกเราแบ่งโซนออกเป็น2ส่วนคือฝั่งชายแล้วก็ฝั่งหญิงโดยที่เต็นท์1อัน อะไรเนี่ยเต็นท์1อันนอนด้วยกัน2คนอ๋อและแต่ละฝั่งมีเต็นท์ฝั่งละ2อันครบจำนวน8คนพอดี มุกเล่นอะไรวะนะ ตอนนี้เราจะมีที่พักและมีกองไฟเรียบร้อย ที่เหลือก็คืออาหารกับน้ำแล้วนะ พวกฟ้าใสไม่อนุญาตให้เอาอาหารสำเร็จรูปพกติดตัวมา พวกเราคงจะต้องออกไปหากันเองแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ feel ในการเข้าค่ายนะสิ <laughs> ไปป่าทั้งที เอาละต่อไปพวกเราจะต้องไปหาอาหารกันและกลับมาที่นี่ก่อนจะมืดนะ เลี้ยงลา เลี้ยงลา <laughs> เสียงเพี้ยนเฉย เสียงเพี้ยนเฉยเลย เลี้ยงล่าสัตว์นะเชื่อใจมุกได้เลย มุกเคยล่ามาแทบทุกอย่างเลยแหละ ก็ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แต่ผมเริ่มจะไม่รู้สึกแปลกใจกับเรื่องประหลาดที่มุกพูดมาเท่าไหร่แล้วล่ะ จริงๆ ถ้าอนุญาตให้มุกเอาหน้าไม้กับขวานมาด้วยนะ อะไรอะไรจะได้สะดวกกว่านี้ขึ้นเยอะเลยอ่ะ <laughs> ดูทำหน้าเขา มันก็คงจะดีนะ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นคนที่ถือหน้าไม้กับขวานนะ <laughs> เดี๋ยวผมกับหนึ่งจะไปตรวจดูบริเวณรอบๆเพื่อจะดูแลความปลอดภัยนะเพื่อดูแลความปลอดภัยนะ ครับคุณพัด <laughs> ถ้าอย่างนั้นฉันจะไปตกปลาดู นาทีนายไปกับฉันแล้วกัน โอเค นายเดินทางนายเดินนำไปเลย นายเดินนำทางไปเลย แปลกนะเนี่ย ไปกับชานนท์เราเดินตามชานนท์ไปที่น้ำตกเพื่อจะตกปลา ปิ่นพัดและหนึ่งรับหน้าที่เดินสำรวจบริเวณรอบๆแคมป์ มุกรับหน้าที่ล่าสัตว์ส่วนนภากับออยเก็บผลไม้และสมุนไพร จะออกมาเข้าท่าไว้เนี่ย ไม่รู้ครับ ต้องลองดู ไม่กี่นาทีต่อมานะบริเวณน้ำตก ก่อนอื่นฉันอยากจะถามนายหน่อย นายเคยตกปลามาก่อนหรือเปล่า ไม่เคยครับ <laughs> ไม่เคย ถ้าอย่างนั้นตั้งใจฟังที่ฉันจะพูดดีๆนะ การตกปลาเป็นเทคนิคที่อาศัยความรู้กับ ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของปลา ความอดทนและการเลือกลงมือในจังหวะที่เหมาะสม ฉันจะอธิบายสิ่งที่นายควรทำและไม่ควรทำคร่าวๆกันแล้วกัน 1. ห้ามส่งเสียงดัง ห้ามทำให้ปลาห้ามอะไรทุยห้ามทำให้น้ำกระเพื่อม ไม่อย่างนั้นปลาจะตกใจแล้วก็ไม่กล้ากินเบ็ด 2. เลือกใช้เหยื่อที่เหมาะสมกับปลาที่เราจะตก 3. รู้สึกอดทนรู้สึกอะไร รู้จักอดทนและรอจังหวะที่เหมาะสมในการดึงเบ็ด ถ้าดึงเร็วไปหรือช้าไปปลาก็มีโอกาสหลุดไปได้ เอาละถ้านายเข้าใจแล้ว เอาเป็นว่าเราสองคนแบ่งพื้นที่หาคนละครึ่ง นายตกอยู่ที่นี่ ส่วนฉันจะไปตกอีกด้านของแม่น้ำก็แล้วกัน ชานนท์พูดจบก็ยื่นอุปกรณ์มาให้ผม3อย่างก็คือเบ็ดตกปลาเหยื่อแล้วก็ถังใส่ปลา ฉันเตรียมเหยื่อให้นาย2แบบก็คือเหยื่อปลอมเหยื่อเป็นแล้วก็เหยื่อปลอม เหยื่อเป็นจะมีโอกาสจับปลาได้ง่ายกว่า <coughs> โอ้ย เหมาะกับมือใหม่ ในขณะที่เหยื่อปลอมแม้จะจับปลาได้ยากกว่า แต่นักตกปลาแบบอนุรักษ์นิยมใช้เหยื่อชนิดนี้กัน การตกปลาเป็นการฆ่าสัตว์ เรื่องนี้คงจะไม่ปฏิเสธเรื่องนี้คงปฏิเสธไม่ได้ แต่การใช้เหยื่อปลอมอย่างน้อยก็จะช่วยลดจำนวนสัตว์ที่เราจะต้องฆ่าเป็นหนึ่งชีวิต ส่วนนายเลือกใช้อะไรก็แล้วแต่นายฉันไม่ขอยุ่งแล้วกัน เอาละฉันอธิบายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อีก1ชั่วโมงฉันจะกลับมานะ ชานนท์เลือกอุปกรณ์ที่เขาต้องการก่อนจะเดินไปอีกด้านของแม่น้ำ <coughs> โอ้ย เอาละมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวต้องลองดูสักครั้งอ่ะนะ เหยื่อเป็นหรือเหยื่อปลอม เมื่อกี้ชานนท์แนะนำว่าเป็นให้เป็นเหยื่อเป็นมันจะง่ายสำหรับมือใหม่กว่า โอเคงั้นเราเอาเหยื่อเป็นแล้วกัน หลังจากที่ผมเลือกประเภทของเหยื่อที่อยากใช้เสร็จ ผมก็มองไปที่แม่น้ำก่อนจะตัดสินใจโยนเบ็ดลงตรงตำแหน่งที่ผมคิดว่าดีที่สุด โยนแรงและไกลโยนแรงและไกลโยนเบาและไกลโยนแรงและใกล้โยนเบาและใกล้ผมเอาเป็นโยนเบาและไกลก็แล้วกัน <coughs> ผมว่าคิดว่าไกลๆมันจะดีกว่านะไม่รู้สิ <laughs> ผมก็ไม่มีประสบการณ์ด้วย เบ็ดถูกโยนไปยังตำแหน่งที่ผมต้องการสำหรับมือใหม่อย่างผมก็แล้วผมว่ามันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ เอาละที่เหลือก็คือเราต้องรอเงียบๆสินะ ผมนั่งลงกับพื้นแล้วก็ถือเบ็ดไว้นิ่งๆไม่ส่งเสียงแม้แต่นิด40 นาทีต่อมา เวลาผ่านไป40 นาทีแล้วไม่มีตัวอะไรมากินเบ็ดเลยสักตัวเนี่ยอะไรวะเนี่ยอะไรสักอย่าง <laughs> ผมเผลอกด ยังอ่านไม่จบเลย แต่ไม่เป็นไร มันมีให้เราเลิกหรือว่ารออีกสักหน่อยเถอะฝึกความอดทนไปในตัวด้วยมั้ง <laughs> ชานนท์บอกอะไรสักอย่างเนี่ยลืมไปละ แบบนี้ลืมเร็วจริงผมตัดสินใจรอต่ออีกสักหน่อยยังไงซะการตกปลาก็เหมือนกับการทดสอบความอดทนใช่ไหมล่ะ ก็นั่นสินะทันใดนั้นเองเบ็ดของผมก็กระตุกอย่างแรง มาแล้วมาแล้ว กระชากเบ็ดอย่างรวดเร็วดึงรอก กระชากเบ็ดแบบดึงรอกแล้วกัน ฮึบ ได้แล้วโว้ย ถึงตัวจะไม่ใหญ่มากแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ <laughs> ผมเริ่มลงมือเก็บของทุกอย่างเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วก่อนจะรู้ตัวชานนท์กลับมาพอดี เป็นยังไงบ้างได้ปลาหรือเปล่า จับได้แค่ตัวเดียวเองอะนายเป็นไงบ้าง ก็จับได้อยู่บ้างนะ ไหนขอฉันดูหน่อยสิ เต็มถังเลยวะเนี่ย ของจริงว่ะ <laughs> ผมมองดูปลาที่ชานนท์ตกด้วยความแปลกใจให้ตายสิหมอนี่มันเป็นลูกมาเฟียนี่ แล้วคุณหนูแบบมันทำไมต้องมาทำทำไมถึงรู้เรื่องพวกนี้ดีจังเลยนะเนี่ยอย่ามองคนที่ภายนอกสิ คนเราก็ต้องมีความรู้รอบด้านเอาไว้บ้าง <laughs> เอาไว้บ้างสิมันอาจจะเป็นงานอดิเรกของชานนท์ก็ได้นนท์ถามจริงนายไปเรียนไอ้เรื่องพวกนี้มาจากไหนเนี่ยพ่อนายเป็นคนสอนเหรอ เปล่าคนแบบนั้นไม่มีเวลามาสอนเรื่องแบบนี้ให้ลูกของเขาหรอกนะ ฟังที่ชานนท์พูดด้วยอาการงงๆเล็กน้อยทำไมเขาถึงพูดกับพ่อตัวเองเป็นคนอื่นเลยล่ะ เหมือนกับพ่อตัวเองเป็นคนอื่นก็พ่อชานนท์ก็ไม่น่าจะมีเวลาให้ตามภาษาลูกคนที่ ลูกคุณหนูอะ <laughs> พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้ ยังไงก็เถอะตอนนี้ก็เกือบค่ำแล้วทุกคนรอเราอยู่แล้วว่าฉันว่าเรารีบกลับไปที่แคมป์ดีกว่านะ ฉันก็ว่างั้นแหละไปเถอะเหนื่อยละ <laughs> พูดจบชานนท์กับผมก็เก็บทุกอย่างแล้วก็เดินทางกลับไปที่แคมป์ ระหว่างเดินทางเราสองคนแทบจะไม่ได้คุยกันเลยทุกๆครั้งที่ผมมองหน้าเขาผมไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนนิสัยแย่หรืออะไรนักหรอกนะแต่มันเหมือนกับว่าเขาระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเอง หวังว่าการมาเข้าค่ายครั้งนี้จะทำให้ผมรู้จักทุกคนมากขึ้นนะ ก็เราได้ใช้เวลาร่วมกันก็น่าจะรู้จักกันมากขึ้นเลยนะ คืนนั้นที่จุดตั้งแคมป์เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป พวกเราทุกคนเดินกลับมาจากการทำหน้าที่ของตัวเอง ผมวางถังปลาไว้ข้างๆเต็นท์ก่อนจะเดินไปรวมตัวกับคนอื่นๆ อ้าวนาทีมาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง ได้ปลาบ้างไหมจ๊ะ ก็ได้ หลายตัวอยู่นะ แต่ส่วนมากจะเป็นชานนท์เป็นคนตกน่ะ เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลย อย่าว่าตัวเองเลยนะที ทางเราก็ไม่ค่อยได้เชื่ออะไรเหมือนกัน เดินตั้งเป็นชั่วโมงเราหาผลไม้อะไรที่พอจะทานได้ไม่ได้เลยล่ะ เฮ้ย นี่ถ้าไม่ได้ยึดอุปกรณ์ของมุกไปนะ อย่างน้อยมุกก็น่าจะจับอะไรได้บ้างแหละ เดี๋ยว <laughs> นางสาร ช่างเถอะตอนนี้ค่ำแล้ว จุดไฟก่อนกันก่อนดีกว่าเนาะ แล้วพาผมไปที่กองไฟกลางแคมป์ของเรา ก่อนจะยื่นไม้ขีดไฟให้ นาทีจุดไฟเป็นใช่ไหมจ๊ะ โอ้ของแค่นี้สบายมากอยู่แล้วทำได้อยู่แล้วล่ะนี่แต่ปกติใช้แก๊สครับ <laughs> ใช้หัวไม้ขีดขูดที่บริเวณกล่อง ใช้ส่วนที่เป็นไม้ขูดที่บริเวณเดี๋ยว <laughs> ส่วนที่เป็นไม้มันจะติดไฟและใช้หัวไม้ขีดขูดที่ล่างกล่อง น่าจะข้อแรกนะ ตอนเด็กๆเคยเห็นอยู่ <laughs> ถึงผมจะไม่เคยจุดก็ตามที ก็แม่งใช้แต่แก๊ส <laughs> ผมจุดไม้ขีดก่อนจะโยนลงไปในกองไฟพริบตาที่ไม้ขีดสัมผัสกับ กองหญ้าแห้งไฟก็ลุกโชนขึ้นทันที ไม่กี่นาทีต่อมา เย้ไฟติดแล้ว ดีใจดีใจเหรอมุก <laughs> ก็ดีใจสิ ไม่ติดนี่ก็ต้องงานหยาบเลย แสงไฟจากกองไฟสว่างท่ามกลางความมืดท่ามกลางความมืดมิดของพื้นป่า ลมหนาวยังค่ำคืนพัดเบาๆทำให้พวกเราขยับเข้ามาใกล้กองไฟเพื่อความอุ่นๆนะโอ้โหเดี๋ยวบรรยากาศเลย เข้าคู่อย่างนี้ <laughs> เข้าคู่อย่างนี้ แสงจากดวงจันทร์แล้วก็ดวงดาวส่องสว่างชัดเจนในสถานที่ที่ห่างไกลความเจริญทางวัตถุเช่นนี้ พวกเราแทบจะมองเห็น ดวงดาวทุก ดาวทุกดวงบนท้องฟ้า และชี้ได้ว่าทุยบอกได้ว่า กลุ่มดาวอะไรอยู่ตรงไหน โอ้ย อ่านเร็วเกิน ไม่ใช่อ่านเร็วหรอก <laughs> สมาธิไม่ค่อยดีอ่าน อะไรละนานแค่ไหนแล้วนะที่ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้เลย นานแค่ไหนแล้วนะที่ ผมมัวแต่คิดเรื่องเรียนเรื่องสอบเรื่องเล่น จนลืมไปว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนมันสวยงามขนาดนี้ พวกเราทุกคนนั่งลงใกล้ๆกับกองไฟและพาเตรียมย่างปลาที่พวกเราจับมาได้ ขณะที่ปิ่นเดินทางไปเก็บ ไม้มาใส่ไฟเพิ่ม ผมนั่งพิงเต็นท์ฟังมุกโม้เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ที่เธอเคยจับได้ตอนเด็กๆออยกับหนึ่งคุยกันเรื่องเพลงกับนิยายของพวกเขา ส่วนพัดและก็ชานนท์คอยดูพวกเราอยู่ห่างๆนี่เข้าคู่เลย <laughs> เป็นแบบนี้ที่พวกเราเวลาแบบนี้ที่พวกเราอยู่ด้วยกันทุกคนหัวเราะด้วยกันยิ้มด้วยกันร้องไห้ด้วยกัน ผมอยากจะให้เวลาแบบนี้คงอยู่ตลอดคงอยู่ต่อไปนานเท่าที่จะเป็นได้ อยากจะให้ทุกคนลืมเรื่องเกมมรณะลืมเรื่องการเอาชีวิตรอดและมีความสุขกับค่ำคืนนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลาแบบนี้ถ้ามีเพลงเพราะฟังก็คงจะดีสินะ เอ้ยออยเวียดสมคมใหม่ตาลักว่าไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลยออยลูกนี้นี่มันดูออยดูดีขนาดนี้เลยนะเนี่ย แหม่นาทีถ้าอยากจะฟังเพลงจะฟังเพลงแหละถ้าอยากจะฟังเพลงเดี๋ยวฉันจะเล่นกีตาร์ให้ก็ได้นะวันนี้ฉันขนมาด้วยเผื่อเวลาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะเฮ้ ถ้าหนึ่งเล่นกีตาร์แล้วใครจะร้องเพลงล่ะจ๊ะ นาทีร้องให้มุกฟังหน่อยสิจะไม่เอาเว้ยเราร้องไม่เป็นจริงๆมุก มุกรู้อยู่แล้วล่ะแค่แกล้งนาทีเฉยๆเอาอีกแล้วนะนั่นไงกูว่าล่ะ ตอนที่อยู่โรงแรมเช้าๆเราเคยได้ยินนภาร้องเพลงคนเดียวด้วยนะเพราะมากเลย นภาร้องให้เราฟังหน่อยสิ เอ๋ ไม่หรอกจ้ะเราไม่ได้ร้องเพราะขนาดนั้นหรอกเฮ้ แต่เราอยากฟังเธอร้องมากเลยนะนภาถ้าเธอไม่อยากร้องก็ไม่เป็นไรหรอก อ๋ออยากฟังนภาร้องอ่อนอ่อนอ่อน <laughs> ถ้าเธออยากฟังจริงๆฉันจะร้องให้ฟังก็ได้นะ <laughs> ก็ได้นะทันทีที่นภาตอบตกลงพวกเราก็ย้ายไปที่นั่งของอีกด้านของกองไฟก่อนที่หนึ่งจะเดินไปหยิบกีตาร์นอ ของเขาแล้วก็เอามาเตรียมเล่นเพลง เพลงอะไรเหรอนภา เอาเป็นเพลง The <laughs> Hearting Glass ก็แล้วกันจ้ะไม่รู้อ่านถูกเปล่า โหเพลงนี้เราชอบมากเลยทุกรู้จักด้วยเหรอเนี่ย <laughs> นี่มึงหัวเราะเหรอ ความหมายนะฉันว่าเพลงนี้แหละ ตอนเด็กๆครูที่โรงเรียนสอนนะจ๊ะเราเลยชอบเพลงเราชอบก็เลยจำได้ แล้วพารวบรวมความกล้าทั้งหมดเธอหายใจเข้าลึกๆยืนตัวตรงและยิ้มให้พวกเราก่อนดนตรีจะบรรเลงขึ้น ฟังเพลงแนะนำข้ามฉากเพลง แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าสิกรุณากดปุ่มถัดไปเมื่อเพลงจบ ความยาว3นาที21วิ
That e'er I had, I've spent it in good company.
โอเค เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> แค่นี้ก่อน เธอร้องเพลงเธอร้องเพราะจังเลยนะนี่ถ้าไม่บอกฉันนึกว่าเธอเป็นนักร้องมืออาชีพนะเนี่ย ถ้าไม่บอกว่าเป็นหมอดู <laughs> ไม่ใช่ ไม่เท่าไหร่หรอกจ้า อุ้ย หน้าแดงเลยนะพา แล้วพาทำตัวจังเลยนะฉันว่าเธอไปประกวดร้องเพลงได้เลยล่ะ เธอมีความสามารถนะถ้าออกไปจากที่นี่แล้วเธออยากจะจัดคอนเสิร์ตขึ้นมาติดต่อฉันได้ฉันยินดีช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างที่เยสป๋าชานนท์วะ <laughs> ป๋าเลย พวกเราทุกคนนั่งเล่นรอบกองไฟต่ออีกสักพักใหญ่พวกเราเล่าเรื่องตลกตลกสมัยมัธยมให้กันฟังทานอาหารด้วยกันหยอกล้อกันไม่ทันที่ผมจะรู้ตัวเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมง และในที่สุดพวกเราก็แยกย้ายกันไปที่นอนไปนอนที่เต็นท์ของตัวเอง แม้ว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรให้ทำอีกมากมายแต่ผมเหนื่อยเกินกว่าที่จะไม่คิดเรื่องอะไรซับซ้อนตอนนี้ในที่สุดผมก็ก้มตัวลงนอนและหลับไป วันที่8บนเกาะ Loading เช้าวันต่อมาณจุดตั้งแคมป์ หลังจากที่จัดการที่นอนเรียบร้อยผมก็ตัดสินใจ ตื่นขึ้นมาเดินเล่นในตอนเช้าสักพักสักหน่อย ยามเช้ายามจะอะไรสักอย่าง <laughs> ท่ามกลางธรรมชาติแบบมีอากาศดีมากผมสูดหายใจเอาอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอดก็จะเดินไปที่จุดรวมตัว นาทีสวัสดีจ้าตื่นเช้าจังเลยนะเธอก็เช่นกันจ้า <laughs> เธอก็เหมือนกันนะเมื่อวานหลับสบายดีไหมนะพาฉันยังเมื่อยเลยหมอนหักคอไม่ใช่ พอดีเราเป็นคนหลับง่ายอยู่แล้วล่ะนาทีเมื่อวานนี้หลังจากพวกเราแยกย้ายกัน พอเข้านอนเราก็หลับไปเลยเนี่ย เฮ้ยดีจังเลยฮะผมละอิจฉาพวกคนที่นอนหลับง่ายๆจริงๆ ผมนี่สินอนไม่ค่อยหลับเลยเพราะว่าชานนท์เปิดตะเกียงอ่านหนังสือจนดึกดื่นไม่ยอมนอนสักทีแม่งขยันไว้ไหน <laughs> ทำไมออยนั่นเป็นแบบนั้น นาทีนภาหวัดดีจ้า ออยทำไมหน้าโทรมอย่างนั้นน่ะ มุกนอนดิ้นมากเลยแถมยังใส่หน้ากากกันแก๊สไม่รู้ <laughs> อะไรไม่รู้นอนเสียงดังมากแถมยังดูน่ากลัวอีกต่างหาก เมื่อคืนเราแทบจะไม่ได้หลับเลยอะ หลังจากที่เจออะไรแปลกๆที่มุกทำจนชินผมก็พอจะเข้าใจความรู้สึกของออยอยู่บ้างแล้วนะ อากาศเช้านี่สดชื่นจังเลยอ่ะ <laughs> พูดถึงก็โผล่มาเลยเว้ยตายยากจริง นาทีตอนเช้านายออกมาเห็นกระเป๋าสีดำๆอันเล็กๆวางไว้ข้างเต็นท์ไหมพอดีฉันเก็บเอ็นตกปลาไว้ในนั้นน่ะแต่ว่าหาไม่เจอสักที ตอนที่ฉันตื่นมาก็ไม่เห็นแล้วนะนายไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า ชานนท์นิ่งไปสักพักเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่างแต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไรมุกก็พูดแทรกขึ้นมาซะก่อน สองคนนี้นอน สองคนนี้สนิทกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเห็นช่วงนี้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆเลย แถมยังไปนอนเต็นท์เดียวกันด้วยฮะ เดี๋ยว ไร้สาระน่ะโธ่มุกแค่ล้อเล่นเฉยๆไม่เห็นจะต้องซีเรียสเลย เธอก็พูดเลยสิว่าเนี่ยตัวเองไม่ได้โดนล้อเนี่ย นาทีกับชานนท์ โอ้ยอย่านะขอร้องละ <laughs> จะไปแต่งเป็น โดจินเลยนะ ชิบหายแล้วทำไมนภันทำ <laughs> อย่าไปเชื่ออะไรที่มุกพูดสิเพราะเราคุยกันต่อสักพักก่อนจะแยกย้ายไปทำธุระส่วนตัว ชานนท์แบ่งโซนอาบน้ำเป็น2ส่วนคือโซนของผู้หญิงที่น้ำตกและก็ริมลำธารอีกด้านสำหรับผู้ชาย เอาล่ะตอนนี้ทุกคนแยกย้ายกันไปหมดแล้วเราก็น่าจะไปได้แล้วล่ะนะ ไอ้โยนาที <laughs> อ้าวหนึ่งไม่ไปอาบน้ำเหรอ ไม่ไปอาบน้ำเหรอ โอ้ยไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกน่า อีกอย่างนะฉันมีข้อเสนอบางอย่างต้องคุยกับนายน่ะ อะไรบางอย่างบอกผมว่าดูจากสีหน้าของวันนี้แล้วคงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอนเลย ไปแอบดูสาวๆอาบน้ำกันเถอะนะ นั่นเองว่าแล้วเชียว จะบ้าเหรอวะนี่นายพูดอะไรออกมาเนี่ยรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ้าวนี่เราเป็นเกย์ป่ะเนี่ยทำไมเนี่ยเป็นโอกาสเดียวเลยนะเว้ยที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ย <laughs> แล้วทำไมต้องมาชวนเราด้วยวะเนี่ย ก็ดูคนอื่นๆสิเว้ยชานนท์ <laughs> บอกชานนท์เรื่องนี้ก็คงจะโดนด่ายับแน่แถมในพัดก็ยังเป็นสุภาพบุรุษขนาดนั้นยังไงก็ไปเอาด้วยอยู่แล้วล่ะแหม ผีเห็นผีไหมเนี่ย <laughs> ก็เลยจะนายแล้วล่ะนาทีว่าไงน่าสนใจมาก ไปหรือไม่ไปไปหรือไม่ไป ไปก็ได้วะ <laughs> ไปดูสักหน่อย ว่าแล้วว่าฉันเชื่อนายได้นะดีมากเลยเพื่อน <laughs> ตามมาเลย come on ไม่รู้ว่าทำไมผมถึงตอบตกลงไปแบบนั้นอะไรบางอย่างบอกผมว่าแผนนี้มีโอกาสที่มันจะจบไม่สวยแน่ๆเลย แหมเดี๋ยวก็โดนหาเป็นเกย์ไม่เอายิ่งนอนกับชาดนอยู่ <laughs> ผมนอนหายใจก่อนจะเดินตามหนึ่งไปที่น้ำตก15 นาทีต่อมา เดินผ่านส่วนนี้ไปจะถึงแล้วล่ะนะฉันว่า ฉันไปสำรวจเมื่อวานมันมีจุดที่พวกเราแอบดูได้ด้วยโดยไม่มีใครเห็นแน่ๆมันไปสำรวจมาเลยเนี่ย หนึ่งนายแน่ใจนะว่าจะทำแบบนี้ถ้าเราสองคนถูกเจอขึ้นแล้วแล้วก็ เชื่อมันฉันได้แต่นาทีรับรองแผนเราไม่มีทางพลาดแน่นอนดูข้างในแล้ว ผมเดินตามเจ้าหนึ่งต่อไปสักพักหนึ่งเมื่อพวกเราผ่านสวนที่เป็นพุ่มไม้หนาแล้วก็เถาวัลย์เต็ม ไปหมดก่อนที่จะไปถึงจุดที่หนึ่งบอกผมเอาล่ะถ้าเรามุดผ่านพุ่มไม้ตรงด้านหน้าไปก็จะไปตรงหน้าผาทางทิศเหนือของน้ำตกพอดีไม่มีที่ไหนที่แหลมกว่านี้ที่ไหนแหลมกว่านี้อีกแล้วล่ะนะ หนึ่งเอาจริงเหรอเนี่ยเรารู้สึกไม่ค่อยดีเลยนะกลับกันก่อนดีไหม นาทีแม่งป๊อดว่าเฮ้ยไม่เคยได้ยินเหรอชีวิตวัยรุ่นมันมีแค่คนเดียวทำอะไรต้องทำให้สุดเข้าใจเป้า <laughs> มันก็สุดเกินไปเหรอวะ ว่าแล้วหนึ่งก็เดินทางเดินหน้าผมออกไปก่อนที่จะใช้มือแหวกพุ่มไม้ออกหนาออก ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าพวกเราก็คือ หูหูมาถึงแล้วเว้ยตามมาเลยทันทีถ้านายมองข้างบนนี้แล้วก็วิวชัดเจนแจ่มแจ๋วมาก <laughs> หนึ่งไม่รอช้ารีบวิ่งออกไปทันทีแต่ทันใดนั่นเอง ฮึฮึฮึฮะ เขารู้สึกประหลาดทำให้หนึ่งต้องหันไปมองข้างๆตัวเขาและสิ่งที่เขาเจอก็คือ เด็ดแค่ <laughs> ตัวเล็กๆแบบนี้นี่มัน เอ้ย เอ๊นี่นายมาทำอะไรที่จุดอาบน้ำของผู้หญิงกันเหรอ และวิธีนั้นเองที่หนึ่งเห็นผู้หญิงตัวเล็กในหน้ากากแก๊สเขารุ่นทีว่า จิบหายแล้ว เราออกมาเดินเล่นนะมุก เราว่าแถวนี้มันมีเห็ดน่ากินมากเลยก็เลยอยากจะมาเก็บไปทานอ่ะเป็นข้าวเที่ยงไง หรือไปเล่นน้องว่าผู้หญิงอาบน้ำอยู่แถวนี้พอดีนะงั้นเรากลับก่อนดีกว่านะ <laughs> นี่ไปนะ ทันทีที่หนึ่งพยายามจะเดินกลับมาเล็กๆของมุกก็จับแขนข้างหนึ่งของมุกเข้าไว้อย่างแน่น เดี๋ยวสิหนึ่งจะรีบไปไหนอ่ะ หนึ่งแทบจะร้องไห้มานะเขามองกลับไปหานาทีเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ทว่า ชิงไปแล้วหรือว่าเนี่ยไม่เงยรักกูโคตรนาที ไหนหนึ่งว่าจะเก็บเห็ดไม่ใช่เหรอแล้วไหนเห็ดน่ะมุกไม่เห็นเห็ดเลยสักอันนะเอหรือว่า เนี่ยจะเป็นพวกโรคจิตมาแอบดูพวกผู้หญิงอาบน้ำกันนะ เดอะ <laughs> ไม่น่าเลยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวขอตัดภาพไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เนื่องจากก็อัดมาพอสมควรละ ก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยการสนใจหรือว่าชื่นชอบผลงาน ก็สามารถกด subscribe ที่อยู่ตรงนี้เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปอะไรกันได้ หรือที่อื่นที่ใต้ description ใครสนใจก็ลองกดไป ดูเพิ่มเติมก็ได้ โอเค ก็ <laughs> วันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงสงบสุขอยู่นะฮะ <laughs> ในช่วง feel good โอเคไว้เจอกันใหม่part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับ Beware The Wolf ในวันนี้ก็ต้อง ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> บ๊ายบาย see ya โดนตุ้ยเนี่ยหนึ่งเลย
揺れた歪んだ世界にだんだん僕は透き通って見えなくなって見つけないで僕のことを見つめないで。